สวัสดีค่ะ วันนี้หมอเจอเคสน้องหมานะคะ น้องชื่อสตีฟนะคะ มาด้วยอาการท้องเสียนะคะ แล้วก็ตัวร้อนๆนะคะอ่าทีนี้หมอจะพามาดูน้องว่าน้องมีอาการยังไงบ้างนะคะ ฝากติดตามดูให้หมอด้วยนะคะ ก่อนเริ่มการรักษานะคะ หมอก็จะทำการชั่งน้ำหนักน้องก่อนนะคะ เพื่อดูว่าน้ำหนักน้องเท่าไหร่นะคะ น้องสตีฟน้ำหนัก ได้สองโลแปดนะคะ กิโลนะอ่ะหลังจากนั้นเราก็จะเอาน้องขึ้นโต๊ะเพื่อมาทำการตรวจนะคะอ่า ประวัติของน้องสตีฟก็เป็นชิวาวาเพศผู้อายุหนึ่งปีแล้วนะคะ ตอนนี้มีอาการท้องเสียนะคะ อย่างเดียว แล้วก็เริ่มมีอาการตัวร้อนนะคะอ่า แต่น้องก็จะยังรู้สึกกลัวหมออยู่นะ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะอ่ะหมอจะทำการตรวจ ขั้นตอนต่อไปก็คือการวัดไข้นะคะอ่าโดยการใช้ประหลอดวัดที่ก้นน้องนะคะ วัดออกมาแล้วนะคะ น้องมีไข้นะคะ ไข้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งร้อยสามจุดแปด นะคะ นี่การวัดไข้น้องหมาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ อ่ะโอเค หลังจากนั้นเราทำการให้ยาน้องนะคะ อันนี้หลังจากที่หมอให้ยาเสร็จแล้วนะคะ ยาที่ให้หมอเป็น ยาที่ใช้รักษาโรคท้องเสีย แล้วก็เป็นยาลดไข้ให้น้องด้วยนะคะ หลังจากนั้นหมอจะ ให้เจ้าของดูอาการน้องให้หมอด้วย ดูการถ่ายว่ามี กี่รอบนะคะ บ่อยมากน้อยแค่ไหนนะคะ อ่าอันนี้เจ้าของต้องไปสังเกตให้หมอด้วยนะคะ อ่าฝากดูแลน้องหลังจากที่ทำการรักษาด้วยนะคะ ทุกตัวเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องตามอาการนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเคสนี้นะคะ ใครมีน้องหมาหรือว่าน้องแมวมีอาการเข้าข่ายแบบที่หมอ อธิบายไปเมื่อกี้ก็ อ่ะพาน้องมาตรวจดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเป็นรุนแรง อาจจะรักษาไม่ทันนะคะ ถ้าน้องเพิ่งเริ่มเป็นการรักษาน้องก็จะหายเร็วขึ้นไม่ทรมานมาหลายวันนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ